สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็เช้าวันที่สองกรกฎาคมค่ะค่ะ วันนี้ทำสวน พอเข้าสวนได้ค่ะ เจ็บเท้ายังไม่หายดี แต่ก็ ยังไม่อยากทำงานหนักมาก แต่ก็หวดหญ้าได้พอสมควรนะคะ แต่ยังไม่อยากขนดินที่จะทำแปลงทุเรียนนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำตัวรับน้ำหนักมากไป มันยังแป๊บๆอยู่ เท้าที่ไป เหยียบยากันยุงอะค่ะ เหยียบในบ้านนะคะ ไม่เหยียบในสวน เออ พอพักผ่อนก็ ไปเหยียบยากันยุง คือวางยากันยุงไว้หัวมันหล่นลงพื้นบนโต๊ะอะค่ะ วางไว้บนโต๊ะ แล้วเราก็ถอดรองเท้าแล้วก็ไปเหยียบ เหยียบเต็มๆเลย พาท่านผู้ชมมาดู อะโวคาโดบัคคาเดียต้นนี้ค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชม โอ้ วันนั้นทำสวนนั้นนำเยื่อไผ่ไม้ อะไรนะ มาใส่นิดนึงนะคะนะใส่โคนต้น อืม ก็แตกยอดดีค่ะท่านผู้ชม โอ้คิดว่าอะโวคาโดจะปลูกยาก ไม่ยากนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ อืม ดูนะคะ นี่ค่ะ งาม งามจุใจ จุใจจริงๆ วันนี้หวดหญ้าไป เยอะพอสมควร จะออกมาแปดโมงกว่า ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาก็ แตกใบค่ะ หลังจากนำ นำดินมากบวันนั้นก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ แต่ก็แทงยอดดีค่ะ อืม ต่างกับต้นต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมมาดู แต่มุมนี้ก็ไม่อยากโชว์เท่าไหร่ แต่ก็ ต้องให้ดูว่าต้นงามไม่งามเพราะอะไร อันนี้ ที เอ สองหนึ่ง ก็ก็งามดีนะคะท่านผู้ชม มาดูศูนย์สามสี่สองต้นนี้ ไม่ค่อยได้ดูแลเป็นอย่างไร จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต้นไม้ที่ไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ได้เด็ดใบ นี่ค่ะ ไม่ได้เด็ดใบเลย เนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอะโวคาโด แต่ต้นโตขึ้นนะคะศูนย์สามสี่ เพิ่งเข้ามาวันนี้ก็มาหวดหญ้าให้ เดี๋ยวก็ จะมา เด็ดใบเขาแล้วก็ ทำลำต้นให้เขาตรงๆ เขาจะได้ ตัวต้นตรงๆตั้งแต่ตอนยังเด็กๆนะคะ อีกศูนย์สามสี่ต้นนั้นนั้น ก็ ก็ประมาณนั้นค่ะ จะต้องดัดให้หน่อย ยังไม่ได้ดัดโคนต้นให้เขา โอ้ต้องรีบแล้วค่ะ เพราะว่าช้าไปเดี๋ยวมันก็ เออเขาบอกว่า ต้นไม้ต้องดัดแต่ต้นเล็กๆนะคะ ก็เหมือนกับเด็กอะค่ะ ถ้าจะดัดเด็กต้องเด็ดดัดแต่ตอนเล็กๆ โตขึ้นดัดยากค่ะ เหมือนแก่แล้วดัดไม่ได้ อืมต้นไม้ก็เช่นกันนะคะ แก่แล้วดัดยากค่ะ แต่ดัดก็ดัด แต่ตอนเด็กๆ อืม จะพาท่านผู้ชมมาดู ดูน้อยหน่านะคะ คือทำสวนไม่ได้เข้าสวนจริงๆนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่เจ็บเท้ามาเกือบสัปดาห์ ว่าจะมาเก็บ นี่ค่ะ โอ้สุกแล้ว น้อยหน่าก็เริ่มสุก นกก็เริ่มมากิน อืม ก็ต้องเก็บน้อยหน่าไปกินหน่อย อืม นี่สุกคาต้น ก็นกก็คงมากินเยอะเหมือนกัน ดูนะคะท่านผู้ชม โอ้ ดูสิ แก่เยอะเลยค่ะ อืม นกมันรู้แล้วว่าตรงนี้มีน้อยหน่า มันก็จะเริ่มเริ่มมาแล้ว อืม มีตรงไหนอีก ตรงนี้ก็ยังไม่แก่มาก ยังไม่แก่มาก อืม นู่นค่ะ แต่พอจะแก่หน่อยนกก็กินไปแล้ว ไหนคะท่านผู้ชมแค่นี้มันก็กินไปแล้ว เนี่ยสุกไม่มาก นกก็มากิน สงสัยจะต้องขยันมาดูแล้วค่ะ อืม โอ้โทษที นี่ก็คือพาท่านผู้ชมมาดู นี่ค่ะ ที เอ สองหนึ่ง นี่ค่ะ ใช้วัสดุนี้หวดหญ้า ที เอ สองหนึ่ง ต้นนี้ก็งามดีเพราะว่าได้พรวน พรวนดินให้เขา อืม ต้นนี้ยังไม่แก่มาก แต่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มแก่แล้ว นี่ค่ะ แป๊บเดียวนกก็มากิน มากินก่อนเจ้าของอีก แต่น้อยหน่าน่ะ มันสุกง่าย ไว้แป๊บเดียวมันก็สุกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ กินไปแล้ว อืม กินเร็วมากเลยเนาะนกเนาะ ก็ นี่ค่ะ สุกแก่ๆจัดๆจะเป็นลักษณะนี้ ดู อืม เอ๊ะ นี่ หยิบมะนาว สักสองสามลูก ดูนะคะ โอ้มะไฟอย่างงามเลย สะเดาก็อย่างงามเลยค่ะ อะโวคาโดต้นนี้ก็อย่างงาม ยังไม่เลิกกบคนต้น แต่ยอดเขาอะค่ะ แตกดีจังเลยอะโวคาโดที่ บำรุงด้วยเศษกิ่งไม้นะคะท่านผู้ชม เอามะนาวสักนิดนึงก่อน นี่ลูกใหญ่ๆ ต้นอยู่ใน ภายในบริเวณบ้านก็มี มะนาว ลูกเล็กแต่น้ำดี ดูคนต้นมะไฟนะคะ อย่างงามเลย นี่ค่ะ ทำถั่วสวน ก็ถางหญ้าประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูนี่ก่อน ว่าไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ดูอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะ บูธเจ็ด วันนี้ก็ประมาณนี้ โอ้แตงไทยก็ลูกโตขึ้นเยอะเลย ส่วน ทุเรียน ยังไม่ได้ทำอะไรให้ เพราะว่าเจ็บเท้าอยู่ แต่ขนดินน่ะขนดินดีๆมาถมอ่ะมันก็ยัง เจ็บเท้ายังเดินไม่สะดวกแต่ เขาก็งามดีนะคะท่านผู้ชมดูนะ ยังไม่ได้ทำต่อ แต่ทรงแล้วก็จะงาม ก็ทำสวนก็จะนำดินดินดินมากลบรอบๆโคนต้นทุเรียน ต้นโน้นก็ยัง เหมือนเดิมอยู่ค่ะ ดูอะโวคาโดต้นนี้ ต้นนี้ก็งามขึ้นนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ อะโวคาโดต้นนี้ก็งาม หลังจากที่เด็ดใบต้องการให้เขาทรงสูงขึ้น อืมน่าจะเป็นพบพระหนึ่งสี่ ดูลำต้นเขานะคะ งามงามเร็วมาก ปลูกก็ไม่ยากค่ะท่านผู้ชม ขอเพียงแค่ให้ดินดีแค่นั้นเอง นี่ค่ะทำสวนก็ได้หวด หวดหญ้าให้ต้นไม้ ให้ต้น ส้มโอ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ส้มโอนิดนึง นี่ค่ะ พอ ส้มโอแอบออกลูกก็ลูกประมาณนี้ ยังไม่ใช่ฤดูเขานะคะไม่ใช่ฤดูส้มโอ ยังไม่ใช่ฤดูเขาออกดอกแต่ส้มโอถ้าเรา ทำให้เขาอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาจะออกทยอยออกอยู่เรื่อยๆค่ะ คือหลายรุ่นนะคะ พอรุ่นนี้หมดรุ่นใหม่ก็ออก อย่างเช่นต้นนี้นะคะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดู นะคะ หลังจาก รุ่นที่แล้วหมด รุ่นนี้ก็ออกอีกแล้ว ปลูกส้มโอมีข้อดีอย่างเงี้ยค่ะ นี่ออกลูกอีกแล้ว อืม อย่างเช่นอย่างนี้ โอ้ก็ต้นนี้ก็ออกหลายลูกเหมือนกัน อย่างเช่นตัวนู้นนะคะ นะคะ นู่นก็มี คือทยอยออก อืม เราก็ได้กินเรื่อยๆ ปลูกไว้ไม่เสียหายค่ะ ท่านผู้ชมต้นไม้ เราจะได้ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ไปดูนี้นิดนึง มะพร้าว มะพร้าวช่วงนี้กำลังออกดอก แต่ไม่รู้จะติดมากไหม ดูนะคะ โอ้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เดี๋ยวมีลูกโตๆลูกหนึ่งแล้ว เนี่ยนะคะ อืม ออกดีเป็นบางต้น อ่า ท่านผู้ชมมาดูมะเฟือง มะเฟืองก็ เยอะค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ ดูค่ะ ดก ดกพอสมควรมะเฟือง อันนี้ไว้กิน มะเฟืองไว้กิน นี่ค่ะ ลูกมะเฟือง ส่วนอันนี้ปลูกไว้แจกค่ะท่านผู้ชม แจกไปแล้วหลายรอบแล้ว ไม่เหลือชิง แต่ก็ยังไม่หมด ดูนะคะ ยังไม่หมดค่ะ แจกไป สี่ห้าคนแล้ว นี่ก็กรอบ กรอบมากเลย ไม่เหลือชิง นะคะ กินกับน้ำพริกก็อร่อยดี ต้นก็โตเร็ว นะคะ อืม ดกมาก ไม่เดือชิง อืม อะโวคาโดนี่ก็โตเร็วมาก เราให้อะโวคาโดออกลูกก่อน แล้วจึงจะมา เสียบยอดใหม่ให้ ตอนนี้อะโวคาโดในสวนยังไม่ออกลูก เราให้ต้นแต่ต้นหนึ่งออกลูกก่อน แล้วจึงจะมาเปลี่ยนยอดใหม่ อืม ก็ทำสวน ของเราเองไม่ต้องรีบ เหนื่อยก็พัก พอเราหายเหนื่อยแล้วก็มาทำต่อ นี่มาหวดหญ้าแป๊บเดียวค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้เหงื่อ เยอะมาก เหมือนออกกำลังกายเลย ดูนะคะ นี่ก็ ต้นนี้ก็กำลังออกลูก มะพร้าว อืม มะพร้าวตอนนี้กำลังออกลูกค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็กำลังออกดอก เนี่ยค่ะ ออกดอก มีลูกบ้าง แต่ไม่ดก ต้นส้มโอต้นนี้ก็มีลูกค่ะ นี่ค่ะ มีลูก มีลูกพอ พอได้กินนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราปลูกเราก็ต้องได้กิน อืม ก็ถางหมดหญ้า นิดเดียวค่ะ ไม่ได้ใช้งานมาก เหมือนกับออกกำลังกาย ส่วนทุเรียนต้นนี้ไม่ตาย แต่ก็กลัวไม่โต แต่ก็เดี๋ยวจะมา ดูแลเขาหน่อยค่ะ อืม ไม่รู้จะรอดไหม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตั้งใจจะดูแลทุเรียนสี่ต้น ค่ะท่านผู้ชม ก็ ส้มโอก็มีลูกแล้ว อะโวคาโดก็ กำลังงาม ก็ อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ว่ามันโตเร็วแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ เอ่อ ก็ถ่าย เดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็จะโตขึ้นทุกวัน ก็ดูวิวัฒนาการแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมดูวิธีปลูกแล้วก็ นำไปปลูกนะคะ เพราะว่า อะโวคาโดเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าปลูกยาก ดูแล้วถ้าเราเอาใจใส่เขาเนี่ย เขาก็โตเร็วพอสมควร วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ทำสวนก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วก็จะมาอัพอะโวคาโดให้ ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะออกลูกค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ ก็สวัสดีค่ะ